สวัสดีครับพี่น้องนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ ครับนะครับมื้อนี้นะครับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับกะสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับการทำน้ำหมักนะครับจากเปลือกสับปะรดนะครับเปลือกสับปะรดที่อ่า เขาถิ่มตามตลาดนะครับที่เขาปอกเปลือกออกขายตั้งแต่เนื้อมันนะครับก็สิเหลือ ส่วนเปลือกนะครับที่ถูกถิ่มนำตลาดนะครับพอดีไปส่งเห็ดทุกๆมื้อนะครับอ่ากะ จะเห็นเศษผักเศษหญ้าหน้าน้ำพืชผักผลไม้นะครับที่เหลือจาก การขายของแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับกะเลยได้เอามานะครับอ่าเฮ็ด อ่าน้ำหมักสับปะรดในมื้อนี้นะครับ ครับมาเบิ่งวัสดุนะครับในการหมักนะครับในการหมักเปลือกสับปะรดครั้งนี้นะครับเราจะ อ่าใช้เปลือกสับปะรดนะครับใช้เปลือกสับปะรดห้ากิโลกรัมนะครับเปลือกสับปะรดห้ากิโลกรัมแล้วก็จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม หนึ่งลิตรนะครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม หนึ่งลิตร กากน้ำตาลอีกหนึ่งลิตรนะครับกากน้ำตาลอีกหนึ่งลิตรแล้วก็น้ำสะอาดนะครับ สองจุดห้า ลิตรนะครับน้ำสะอาด สองจุดห้า ลิตรนะครับ ครับมาเริ่มลงมือกันเลยนะครับอ่าเริ่มจากนะครับ อ่า เตรียมนะครับเปลือกสับปะรดนะครับเปลือกบักนัดนะครับที่เราได้มาจากตลาดนะครับเก็บพวกเศษใบเศษอ่าก้านมันออกนะครับเราจะบ่ใส่เศษใบเศษก้านเราจะใส่เฉพาะนะครับอ่า เปลือกสับปะรดที่มีเนื้อของสับปะรดติดมานะครับพวกใบพวกก้านนะครับเราสิบ่เอาให้เก็บออกนะครับ ครับนะครับเมื่อคัดแยกนะครับพวกเปลือกพวกใบก้านของสับปะรดนะครับออกเรียบร้อยแล้วก็นะครับเอาเฉพาะนะครับเอาเฉพาะเปลือกที่มีเนื้อติดนะครับอ่า เอาลงในถังหมักนะครับถังสำหรับที่เราจะใส่ในการหมักนะครับอ่าเตรียมสับปะรดลงในถังหมักนะครับ ครับสำหรับสูตรนี้ก็ อาจจะใช้เปลือกสับปะรดนะครับจำนวนห้ากิโลกรัมนะครับห้ากิโลกรัม ต่อมานะครับต่อมานะครับใส่กากน้ำตาลนะครับอ่าหนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตรโดยประมาณนะครับอ่าที่ลงในน้ำที่เตรียมไว้นะครับน้ำประมาณนะครับสอง ลิตรครึ่งนะครับสองลิตรครึ่งนะครับน้ำสองลิตรครึ่งกากน้ำตาลหนึ่งลิตรนะครับ อ่าเทกากน้ำตาลลงน้ำที่เตรียมไว้นะครับผสมคนให้เข้ากันนะครับ อ่ากากน้ำตาลนี่กะสิเป็นอาหารนะครับตั้งต้นของจุลินทรีย์นะครับของจุลินทรีย์เพื่อที่จะไปย่อยนะครับอ่าเปลือกสับปะรดอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะนั้นแล้วในการหมักนะครับที่ขาดไปบ่ได้เลยก็คือกากน้ำตาลนะครับก็คือน้ำตาลเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ อ้าวต่อมานะครับ อ่าใส่จุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม หนึ่งลิตรนะครับ หนึ่งลิตร คนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากัน ครับหลังจากที่คนเข้ากันแล้วเรียบร้อยนะครับกะนำน้ำจุลินทรีย์ผสม กากน้ำตาลนะครับเทราดลงนะครับ เปลือกสับปะรดที่เราได้เตรียมไว้นะครับเทราดลงในเปลือกสับปะรดที่เตรียมไว้นะครับ นะครับจากนั้นก็คนเปลือกสับปะรดนะครับ คนเปลือกสับปะรดนะจะสังเกตว่าสูตรนี้นะครับอัตราส่วนของ น้ำกับเปลือกสับปะรดนี่ครับจะพอดีกันนะครับก็คือเปลือกสับปะรดสามารถ คลุกเคล้าเข้ากับน้ำได้ น้ำท่วมเปลือกสับปะรดก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับจากนั้นก็นะครับ ปิดฝาถังไว้นะครับปิดฝาถังรวมๆนะครับปิดฝาถังไว้รวมๆนะครับ อ่าประมาณสามมื้อนะครับสามมื้อนะครับเฮาก็มาเปิดเพื่อนะครับที่จะคนนะครับส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันอีกที่หนึ่งนะครับเพื่อกระตุ้นให้การย่อยสลาย อ่า เกิดการย่อยสลายได้ดีขึ้นนะครับคนคนเปลือกสับปะรดนะครับ สิหมักนะครับเปลือกสับปะรดนี้ทิ่มไว้นะครับประมาณสองสัปดาห์เป็นต้นไปนะครับจึงสามารถ นำไปใช้งานได้นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับเราสามารถนำนะครับน้ำหมักนะครับเปลือกสับปะรดนะครับไปราดลงดินนะครับหรือโค่นต้นพืชโค่นต้นไม้โค่นต้นพืชผักสวนครัวเฮานะครับในอัตรานะครับน้ำยี่สิบลิตรนะครับต่อน้ำหมักเปลือกสับปะรดยี่สิบซีซีนะครับนะหรือว่าอาจจะใส่ในการพ่นทางใบนะครับพ่นใส่ใบพืชใบผักใบต้นไม้ของเฮานะครับในอัตราส่วนน้ำยี่สิบลิตรนะครับต่อน้ำหมักสิบซีซีนะครับ ต้นพืชต้นไม้ใบหญ้าของเฮานะครับก็จะเจริญงอกงามนะครับพื้นดินที่ถูกฉีดพ่นน้ำหมักสับปะรดลงไปนะครับก็จะมีการย่อยสลายนะครับซากพืชซากสัตว์ให้อยู่ในรูปแบบที่พืชนะครับสามารถ ดูดนำไปใส่ได้เลยทันทีก็คือเรียกว่าธาตุอาหารนะครับหรือปุ๋ยนั่นเองนะครับ ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านในคลิปนะครับการทำน้ำหมัก อาจจากเปลือกสับปะรดนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะบ่มากกันหน่อยนะครับจังใดกะ อ่าฝากในเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ในเด้อครับพี่น้องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับอ่าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ